สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกจาวานด้าคาร์โก้มีอะไรบ้าง ฟังทางนี้เลยค่ะ คุณจะมีแอดมินคอยดูแลและให้คำปรึกษาทุกเรื่องการนำเข้า แถมตอบเร็วมาก เหมือนมีเลขาส่วนตัวเลย เราช่วยคุณสั่งซื้อและฝากจ่ายฟรี ไม่มีขั้นต่ำ ช่วยต่อรองราคา ติดตามสถานะพัสดุ แก้ไขปัญหากับทางจีน เราช่วยตรวจเช็คสินค้าที่จีนก่อนขึ้นตู้มาไทย มีเครื่องมือเช็คสถานะสินค้าด้วยตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบริการตีลังไม้ ฟรีค่าเปิดโกดัง ฟรีค่ารีแพ็คสินค้า ฟรีค่านำส่งขนส่ง เรามี partner ขนส่งในไทยกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ทำให้ได้ค่าขนส่งในราคาที่ถูก จัดส่งฟรีในเขตกทมและปริมณฑล เมื่อมียอดครบ สามพัน บาทต่อบิล มีบริการเหมารถกระบะตู้ทึบ หก ล้อ สิบ ล้อ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สำหรับท่านไหนที่ต้องการทำแบรนด์ของตัวเอง เราบริการช่วยคุณดีลกับโรงงานจีนให้คุณฟรี เพื่อให้คุณได้ต้นทุนในราคาที่ถูกกว่า นอกจากนี้เรายังมีทีมบริการหลังการขายคอยดูแลคุณ จนเรามั่นใจว่าสินค้าถึงมือคุณอย่างปลอดภัย เราดูแลสมาชิกของเราฟรีตลอดอายุการใช้บริการ ชิปปิ้งคู่ใจแม่ค้าออนไลน์ สั่งของจากจีนได้ที่ ไลน์ แอด จาวานด้าคาร์โก้